คนไม่มีศาสนาไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมควรดำเนินชีวิตอย่างไร ปัจจุบันวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าอย่างมาก ทำให้เกิดเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างไม่หยุดยั้ง เป็นผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางสังคมอย่างต่อเนื่อง จากเดิมเป็นสังคมเกษตรกรรมก็เปลี่ยนมาเป็นยุคอุตสาหกรรม และปัจจุบันกำลังอยู่ในยุคข้อมูลข่าวสาร หรือที่เรียกกันว่าโลกไร้พรมแดน ที่ผู้คนสามารถติดต่อสื่อสารถึงกันได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็กว้างขวาง เนื่องจากความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่เกิดขึ้น จึงทำให้มีผลต่อความคิด ความเชื่อของบุคคลในสังคมไปด้วย ในยุคแรกๆ คนส่วนใหญ่เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ อย่างเช่นเทพเจ้า จึงก่อให้เกิดเป็นศาสนาหรือลัทธิเทวนิยมจำนวนมาก แล้วก็ได้สืบทอดความเชื่อเหล่านั้นเรื่อยมาจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน แต่เมื่อการพิสูจน์การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ก้าวหน้ามากขึ้น ทำให้คนบางคนเริ่มมีความเชื่อในเรื่องของเหตุผลที่สามารถพิสูจน์ได้มากขึ้น อย่างเช่นในยุคที่ความเชื่อเรื่องเทวนิยมรุ่งเรืองมากๆ ก็จะมีการเผยแผ่ความเชื่ออย่างกว้างขวางไปทุกมุมโลก ซึ่งในยุคนั้นเริ่มมีนักวิทยาศาสตร์เกิดขึ้น และนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อกาลิเลโอก็ได้ค้นพบทฤษฎีต่างๆมากมาย ที่ส่งผลกระทบในด้านลบต่อความเชื่อทางศาสนา ในขณะเดียวกันกับที่นักวิทยาศาสตร์นั้นก็ได้รับการยอมรับนับถือจากผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะสามารถนำเรื่องที่คนสงสัยมาพิสูจน์ให้เห็นจริงได้ แต่ในที่สุดก็ถูกคุกคามจากศาสนาความเชื่อนั้น จนเกิดความลำบากในการดำรงชีวิต ปัจจุบันความเชื่อเหล่านั้นก็ยังคงดำเนินอยู่ แต่มีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนไปบ้างให้เหมาะสมกับสภาพการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การศึกษาก็ได้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาความคิดของมนุษย์ ในปัจจุบันได้มีการทำวิจัยเรื่องของการนับถือศาสนาของคนในยุคปัจจุบันในหลายประเทศ ก็พบว่ามีแนวโน้มคนที่จะไม่นับถือศาสนาใดๆเพิ่มจำนวนมากขึ้น เพราะบางคนมองว่าเป็นเรื่องงมงาย พิสูจน์ไม่ได้ บางคนไม่เห็นประโยชน์จากการมีศาสนา อยากใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่ต้องมีข้อผูกมัด หรือถูกสร้างกรอบทางความคิดให้กับตนเอง จากข้อมูลวิจัยเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าวิตกอยู่ว่า หากคนไม่มีศาสนายึดเหนี่ยวในใจมากขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมและโลกใบนี้ ซึ่งก็แน่นอนว่า เพราะอย่างน้อยเขาจะไม่มีกรอบความคิดที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิต เพราะทำแล้วก็ไม่รู้สึกว่าผิดศีลธรรมไม่กลัวบาป คนจะสนใจเรื่องของวัตถุมากกว่าจิตใจ ใช้ชีวิตตามอำเภอใจ จะไม่เกิดประโยชน์ต่อการมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ หลายคนคงเคยศึกษาในเรื่องของการเกิดศาสนาต่างๆมาบ้างแล้ว เราจะพบว่าศาสนาส่วนใหญ่มีหลักคำสอนสำคัญที่เป็นประโยชน์ที่ก่อให้เกิดความสุขในการดำเนินชีวิต ความสงบสุขในสังคม ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างเฉพาะพระพุทธศาสนา ซึ่งก็เป็นศาสนาที่ว่าด้วยเรื่องของเหตุและผล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนการดำเนินชีวิตให้มีความสุขในโลกนี้ โลกหน้า และตลอดไป เมื่อใครปฏิบัติตาม ก็ย่อมได้รับความสุขทั้งชาตินี้ชาติหน้าและทุกชาติ จนกว่าจะหมดกิเลส แม้นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังอย่างไอน์สไตน์ ก็ยังให้การยอมรับพระพุทธศาสนาว่าเป็นศาสนาที่มีหลักการคล้ายวิทยาศาสตร์ในเรื่องของความมีเหตุผล ส่วนในประเด็นเรื่องของคนที่ไม่มีศาสนานี้ ถ้าจะกล่าวโดยรวมก็หมายถึงคนที่ไม่มีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมด้วย ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำวิธีการดำเนินชีวิตของบุคคลที่ไม่มีศาสนาเป็นแก่นสารเอาไว้ในอปันนกสูตร เพราะความที่พระพุทธองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ทรงแบ่งปันความสุขให้กับมนุษย์ทุกคนในโลก ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อใด หรือไม่มีความเชื่อเลยก็ตาม ก็จะทรงแนะนำวิธีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องให้เสมอ ดังนั้นเราก็จะมาศึกษาเพื่อให้ได้รับทราบสาระสำคัญบางส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับบุคคลที่ยังไม่มีศาสนา หรือบุคคลที่ยังไม่มีความเชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรม เนื้อความในพระสูตรเป็นเพียงบางส่วนที่นำเสนอวันนี้ เป็นเพียงบางส่วนของพระสูตรที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ขอยกเพียงตัวอย่างเดียว หากต้องการที่จะค้นคว้าเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นก็สามารถหาอ่านได้ จากพระสูตรที่อ้างถึงดังกล่าว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถามพราหมณ์และคหบดีชาวบ้านเมืองศาลาว่า ศาสดาองค์ใดองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นที่ชอบใจของท่านทั้งหลาย ที่เป็นเหตุให้เกิดศรัทธาอย่างมีเหตุผลมีอยู่หรือไม่ พราหมณ์และคหบดีชาวบ้านศาลากราบทูลว่าไม่มี พระองค์จึงทรงแสดงอปันนกธรรม โดยทรงยกทิฏฐิต่างๆขึ้นมาอธิบายเปรียบเทียบให้เห็นคุณและก็โทษอย่างชัดเจน แล้วก็ทรงแนะนำวิธีการปฏิบัติที่ไม่ผิด ซึ่งก็ขอยกตัวอย่างพอสังเขปดังนี้ พราหมณ์สองพวกมีความเห็นขัดแย้งกัน พวกที่หนึ่ง มีความเห็นว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผล การบวงสรวงไม่มี การบูชาไม่มี ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำชั่วไม่มี โลกหน้าไม่มี เป็นต้น พวกนี้ก็จักเว้นกุศลธรรม คือเว้นจากการทำความดี ประพฤติแต่อกุศลธรรม ก็คือการทำความชั่ว กลายเป็นคนทุศีล ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาสังกัปปะ มิจฉาวาจา ทำตนเป็นข้าศึกกับพระอรหันต์ ในเรื่องนี้วิญญูชนก็ควรพิจารณาให้เห็นดังนี้ และพระองค์ก็ทรงแนะนำวิธีคิดที่ถูกต้องให้กับบุคคลที่มีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเหล่านี้ว่า ถ้าโลกหน้าไม่มี บุคคลนี้ตายไปแล้วจะทำตนให้ปลอดภัยได้ ถ้าโลกหน้ามี เขาก็จะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ถ้าโลกหน้าไม่มีจริง คำของสมณะพราหมณ์เหล่านั้นจะจริงหรือเท็จก็ช่างเถิด เขาก็จะถูกติเตียนในปัจจุบันแน่นอน ถ้าโลกหน้ามีจริง เขาจะได้รับโทษในสองสถานคือ หนึ่ง ในปัจจุบันวิญญูชนตำหนิติเตียน สอง ตายไปแล้วจะไปเกิดในนรก พวกที่สองมีความเห็นว่า ทานที่ให้แล้วมีผล การบวงสรวงมีผล การบูชามีผลเป็นต้น พวกนี้จักเว้นอกุศลธรรม ประพฤติกุศลธรรม ละทิ้งความเป็นผู้ทุศีล ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา ไม่ทำตนเป็นข้าศึกกับพระอรหันต์ ในเรื่องนี้ วิญญูชนควรพิจารณาให้เห็นชัดว่า ถ้าโลกหน้ามี บุคคลนี้ตายไปแล้วจะเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ถ้าโลกหน้าไม่มีจริง คำของสมณพราหมณ์เหล่านั้นจะจริงหรือเท็จก็ช่างเถิด เขาจะได้รับการสรรเสริญในปัจจุบันแน่นอน ถ้าโลกหน้ามีจริง เขาจะได้รับคุณในสองสถานก็คือ หนึ่ง ในปัจจุบันวิญญูชนสรรเสริญ สอง หลังจากตายไปแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ จากวาทะของพราหมณ์ทั้งสองพวกที่ยกมานี้ พระพุทธองค์ทรงแสดงให้เห็นว่า ความเห็นของพราหมณ์พวกที่หนึ่งเป็นความเห็นที่ผิด ความเห็นของพราหมณ์พวกที่สองเป็นความเห็นที่ถูกต้อง แล้วก็ทรงชี้ให้เห็นข้อปฏิบัติที่ถูกต้องสำหรับผู้ที่ประพฤติผิดว่า ควรจะมีความเชื่ออย่างไร ที่จะทำให้การดำเนินชีวิตปลอดภัย หรือผู้ที่ปฏิบัติถูกแล้ว พระองค์ก็ทรงยืนยันในสิ่งที่ปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความมั่นใจที่จะปฏิบัติต่อไป ดังนั้นในความเห็นของพราหมณ์สองจำพวกที่ยกตัวอย่างมานี้ ก็พอที่จะสรุปหลักการปฏิบัติสำหรับคนที่ไม่มีความเชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรม คนที่ไม่มีศาสนาได้ว่า แม้บุคคลผู้ไม่มีความเชื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่อย่างน้อยก็ควรมีหลักพิจารณาในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง โดยยึดหลักการปฏิบัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ดังกล่าวว่า ถึงแม้จะมีความเชื่อหรือไม่มีความเชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้า หรือเรื่องกฎแห่งกรรมก็ตาม หากปฏิบัติได้ถูกต้อง อย่างน้อย การดำเนินชีวิตในโลกนี้ก็จะมีความสุข แล้วก็ไม่ต้องทุกข์กับการที่ถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิหรือนินทาจากการกระทำไม่ดีของตน หรือหากโลกนี้โลกหน้ามีกฎแห่งกรรมมีจริง การดำเนินชีวิตหลังจากตายไปแล้วก็ปลอดภัย ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานในอบายภูมิ เพราะฉะนั้นการเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมมีแต่ผลดีอย่างเดียว อีกทั้งยังจะทำให้การดำเนินชีวิตของเรามีเข็มทิศชีวิตที่ถูกต้อง สรุปสาระสำคัญก็คือต้องการให้ผู้ที่ศึกษาเห็นสภาพของกฎแห่งกรรมในมุมมองที่กว้างและก็หลากหลายมากขึ้น เพื่อที่จะตอบปัญหาที่ค้างคาใจในหลายๆคำถามนั่นเองนะคะ เรื่องของกฎแห่งกรรมที่เป็นหลักเป็นหัวใจของกฎแห่งกรรม ในเมื่อหลักกรรมกล่าวเอาไว้ว่าทำดีย่อมได้รับผลดี ทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว คำกล่าวนี้ย่อมเป็นจริงเสมอ จะส่งผลช้าหรือเร็วนั้นก็ขึ้นอยู่กับเวลาและก็การกระทำในปัจจุบันส่งเสริมสนับสนุน ชี้ให้เห็นความสำคัญของกฎแห่งกรรมว่าเป็นตัวจำแนกความแตกต่างของสัตว์ทั้งหลาย มีมนุษย์เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุด ในหัวข้อเหล่านี้จะตอบคำถามของคนที่มักจะเกิดความสงสัยหรือสับสนว่าทำไมคนเราเกิดมาจึงแตกต่างกัน หรือเราเกิดมาจึงแตกต่างจากคนอื่น เพราะกรรมที่กระทำมาในอดีตส่งผลให้เป็นเราในปัจจุบันนี้ แล้วก็ทำให้ได้ข้อคิดต่อไปว่าควรที่จะประกอบกรรมดี เพื่อที่จะได้เกิดความสมบูรณ์ในอนาคต แล้วก็สามารถที่จะออกแบบชีวิตของเราในอนาคตได้ด้วยการกระทำของเราในปัจจุบันนั่นเอง แล้วก็ต้องการชี้เห็นความซับซ้อนของการให้ผลของกรรม ที่มีคนบางส่วนก็มักจะเข้าใจผิดหลักกฎแห่งกรรมว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป เมื่อเราได้เรียนรู้ในหัวข้อนี้แล้ว เราจะได้เข้าใจว่าการให้ผลของกรรมนั้นน่ะมันเป็นเรื่องซับซ้อน ดังนั้นก็อย่าด่วนสรุปว่าหลักกรรมไม่ถูกต้อง แล้วก็นำมาตัดพ้อตัวเองเพื่อที่จะไม่ทำความดี หันกลับไปทำความชั่ว ซึ่งก็เป็นอันตรายต่อการดำเนินชีวิต แม้ขนาดว่าคนมีตาทิพย์ยังเห็นเรื่องราวกฎแห่งกรรมแตกต่างกัน แล้วก็เข้าใจเรื่องของการให้ผลของกรรมไม่ถูกต้อง เพราะว่าเห็นไม่ครบวงจร เห็นเป็นบางส่วน แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นไปถึงต้นเหตุ จึงทรงนำมาถ่ายทอดได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นเราก็ควรที่จะยึดมั่นในหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การไม่เชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมย่อมจะได้รับผลเสียมากกว่าผลดี ดังนั้นแม้ว่าจะไม่มีความเชื่อทางศาสนา หรือไม่มีความเชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรม อย่างน้อยก็ควรจะมีหลักในการพิจารณาเพื่อการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามหลักที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเอาไว้ ก็จะทำให้การดำเนินชีวิตในปัจจุบันนี้ดำเนินได้อย่างมีความสุข หรือยิ่งถ้าหากตายไปแล้วมีโลกหน้าจริง ก็จะได้ปลอดภัย คือจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ให้ทำความดีเผื่อเหนียวไว้ก่อนนั่นเอง